มากๆเลย ตัวนี้เนี่ยมีไฟแล้วก็มีเพลงด้วยนะคะ เพียงแค่กดตรงหน้าท้องตรงนี้ อย่างนี้ นี่ นี่ค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ
เป็น pattern เสริมพัฒนาการได้
ตรงหูนะคะ ตัวนี้เป็น pattern ผ้าเป็นผ้าซาตินนะคะ ดีไซน์จากทีมงานของ Grow นะคะ ตัวนี้ลวดลาย signature จาก Growbabies นะคะ
มันหนา
นี้นะคะ ด้านหลังนะคะ ใส่ถ่านตัวนี้ ด้านในนี้นะคะด้านนี้บางทีลูกค้าหาไม่เจอ อยู่ตรงนี้ เนื่องจากตุ๊กตานะคะ มีไฟ มีไฟ มีเพลงในตัว ก็จะไม่สามารถซักทำความสะอาดได้เนาะ เราก็จะเอาเข้าเครื่อง ยู วี แบบในบ้านนะคะ หรือว่าเวลาพกพาไปข้างนอกเนี่ย เราก็ใช้ ตัวเจ้าแท่ง ยู วี ตัวนี้ไปทำความสะอาดฆ่าเชื้อได้
อืม